ช่วงนี้จะเป็นช่วงสัมภาษณ์กันนะครับถามน้องมุกครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ ซีซั่นนี้สัปดาห์นี้เราเลือกคู่เองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนันเลือกมุกหรือว่ามุกเลือกนัน
นั่นเลือกค่ะ
นันเป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับ เพราะอะไร
ก็อยากคู่กับน้องอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่สื่อสารในเพลงได้ดีอะค่ะ ทุกๆวีที่ดูมาก็รู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสหนึ่งที่เราได้คู่กับน้องก็คงเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ครับ นันเป็นคนเลือกที่จะคู่กับมุกแล้วใครเลือกเพลงครับ
นั่นเลือกค่ะ
นันเลือกหมดเลยครับ
เลือกทั้งมุกเลือกทั้งรักเลยนะครับ
ค่ะ
เพลงต้องรักด้วยนะ
ก็รู้สึกว่าสามารถสื่อสารกับเขาได้ค่ะ
อ๋อสื่อสารความรักกับมุกได้
ใช่ค่ะ
ได้ครับพูดถึงเรื่องความรักแล้วเดี๋ยวถาม มุกมากดีกว่านะครับผมก็ตอนอยู่ในบ้านเนี่ยเห็นซ้อมเนี่ยหวานกันมากเลยนะครับตีความกันว่ายังไงแล้วก็ตอนซ้อมเนี่ยมีแบบเขินกันบ้างไหมเพราะว่ามันเป็นเพลงคู่ด้วยไงนะแล้วก็เนื้อเพลงมันค่อนข้างหวานมากทีเดียวเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะก็รู้สึกเขินนิดนึงค่ะเพราะว่า ก็ตอนแรกๆแบบยังไม่รู้ว่าจะสื่ออารมณ์กันออกมาแบบไหนค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอซ้อมกันไปเรื่อยๆก็ รู้สึกว่าแบบมันสื่อสารกันเข้าใจขึ้นค่ะ
เขาเรียกว่าคุ้นกันมากขึ้นชินมากขึ้นใช่ไหมครับใช่ครับเห็นแล้วเพราะว่านะเห็นตอนท้ายมีแบบว่าซีนแบบหวานหวานด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาเหมาะที่จะเป็นคู่กันจริงๆเลย เมื่อกี้ผมก็ถามมุกมุกไม่ได้ตอบนันตอบคนเดียว <laughs> ให้น้องกรีนถามนันบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ ขอฝากถามแตงโมแล้วกันเนาะถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยอยู่คนละทีมแล้วอยู่ดีๆต้องมาอยู่ทีมเดียวกัน แตงไทยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็เสียใจ เพราะว่าอยู่ฝั่งทางนี้ฝั่งทีมฝันและใฝ่ก็รู้สึกผูกพันกันมากค่ะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องดีค่ะ ที่ได้มาอยู่ทีมฝากรักเหมือนกันค่ะเพราะว่า
อือหือ
ก็จะได้ร่วมงานกับทั้งสองทีมค่ะ
ค่ะ
ก็ทุกทีมทุก ฝันและใฝ่แล้วก็ฝากรักก็ให้ กำลังใจแล้วก็ให้ความอบอุ่นที่ดีค่ะ
อืม
ครับผม
อยากทราบความรู้สึกของแตงไทยนิดหนึ่งว่าวันที่ย้ายเข้าไปอยู่ใน
อ่าใช่ค่ะ
บ้านฝากรักเนี่ย อะไรที่มันผิดปกติไม่เหมือนกับตอนที่เราอยู่บ้านฝันและใฝ่บ้างไหม
คือทีมฝากรักจะกินเยอะมากค่ะ แล้วก็หนูก็จะบวมขึ้นทุก <laughs> คือฝั่งนี้แบบไม่ค่อยกินค่ะ
อ๋อเรื่องกินเรื่องกิน
อ๋อฝั่ง
ฝากรักคุณหนู
ฝันและใฝ่เนี่ย
อ้วน
อ๋อไม่ค่อยกินกันแต่ว่าทีมฝากรักกินกันทั้งวัน
ค่ะ กินทั้งวันค่ะโดยเฉพาะพี่หงหยก
เริ่มบ่อยกันแล้วนะตอนนี้ครับหันหน้าหนีกันให้ดีนะ
แล้วตอนที่เราร้องไห้ตอนที่พอจับฉลากได้ต้องย้ายไปอยู่ทีมฝากรักเนี่ยเราร้องไห้มันเกิดความคับแค้นอะไรในใจเหรอ
มันรู้สึกผูกพันกับทีมฝันและใฝ่ค่ะ ก็เลยร้องไห้ค่ะ แต่ทีมฝากรักก็ให้ความอบอุ่นที่ดีค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึก เข้าที่ไหม
ค่ะ
เข้าที่เข้าทางนะคะวันนี้ได้รับการคอมเมนต์จากคณะกรรมการว่าร้องได้ดีมากรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าหนูกับพี่แตงโมก็ซ้อมกันมากพอสมควรค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับมุกและนันแตงโมและแตงไทยครับ
สุดยอดมากครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ